ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมขึ้นเวทีมาด้วยความหวั่นใจครับ กลัวว่าคุณปัญญาจะมีลูกเล่นอะไรอีก สุดท้ายก็เจอจริงครับว่าแฟ้มคำกล่าวรายงานนี่ไม่มีกระดาษ เพราะงั้นยืนยันได้ว่าคำพูดต่อไปนี้เป็นคำพูดจากใจครับ ผมคิดว่าผมเป็นคนสุดท้ายนะครับ ที่ได้รับรู้รับทราบถึงความยิ่งใหญ่ของโรงเรียนเดชะ ผมใช้คำว่าสุดท้ายครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่าไม่ว่าทุกคนในที่ประชุมแห่งนี้ พี่น้องประชาชนทั้งทั้งจังหวัดปัตตานี ต่างคนต่างก็ตระหนักรับรู้ ได้เห็นถึงการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนแห่งนี้ ความมีชื่อเสียงของโรงเรียนแห่งนี้ มาโดยตลอด อาจจะเป็นเพราะส่วนลึกนะครับ เชียร์เบญจมะอยู่ในใจ เลยทำเป็นไม่รับรู้รับทราบนะครับ ถึงความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนคู่แข่ง สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่วันนี้นอกจากได้รับรู้รับทราบถึงการความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนแล้วนี่นะครับ ได้เห็นถึงความผนึกกำลังของบรรดาศิษย์เก่าวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ทั้งหมดมีสิ่งที่สนับสนุนครับ อันแรกที่สุดการจัดงานวันนี้ เมื่อครั้งมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสาม ไม่ลงตัวกัน คุณปัญญาก็ปรึกษากับผมบอกว่าท่านครับ เขาต้องเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ ผมบอกวันที่ สามสิบ มันต้องวันอาทิตย์ที่ สามสิบ แล้วผมจะจัดงานวันที่ ยี่สิบเก้า ท่านจะทำจะว่ายังไง ผมบอกว่าถ้า ยี่สิบเก้า มันก็เลย สิบแปดนาฬิกานี่ห้ามเลี้ยง ห้ามเลี้ยงสังสรรค์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาว่าผู้ว่าเนี่ยคนจับ คนจะจับเอ ทั้งหมดเนี่ย ผู้ว่าคุยได้นะครับ แต่สุดท้ายมาเลือกตั้ง ยี่สิบเก้า ยิ่งหนักไปใหญ่เลยครับ และสุดท้ายกว่าสุดท้ายเนี่ยผมได้เห็นถึงความอะไรครับ ความมีอิทธิพลมั้งครับ จนกระทั่งศาลปกครองสั่งให้ระงับการเลือกตั้ง นี่เป็นความยิ่งใหญ่ครับ เป็นความยิ่งใหญ่ นะครับ นอกเหนือจากที่บังคับไม่ให้ฝนตกแล้วเนี่ยนะครับ มาเรื่องนี้อีก แต่ไงก็ตามครับผมเรียนถึง ความตั้งใจของประธานจัดงานนะครับ พยายามเช็ควาระงานของผู้ว่านะครับ ว่าว่างหรือไม่ว่างนะครับ จนสุดท้าย เมื่อครู่นี้เองผมก็โทรมาบอกว่าผมขอสายสักสิบนาที เป็นความเข้าใจผิดอีกเหมือนกันครับผมไปที่โรงเรียนเจริญเจริญศรีนะครับ ซิสเตอร์เขาจะเดินทางวันพรุ่งนี้ย้ายไปราชบุรี ก็เจอชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปรอผมอยู่ เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากบ้านเขาอยู่ท่าด่าน ผมนึกว่าท่าด่านหนองจิก ตอนนั้นหกโมงครึ่งไปปุ๊บเดียวก็เดี๋ยวก็กลับมาได้ ปรากฏว่าท่าด่านยะลิง นะครับผมก็ไหนๆก็หลงผิดไปแล้วนะครับเข้าใจผิดไปแล้วก็ต้องไปเอาชาวบ้านนั่งในรถมาแล้วก็ไปเยี่ยมเขาจนถึงท่าด่าน ยะหลิ่งตะโลกาโปนั่นนะครับ ก็เลยทำให้สายไปนิดหน่อย แต่การสายของผมเนี่ย เป็นความคลายกังวลของท่านผู้การ ท่านบอกว่าเวลานี้เนี่ยซิมการ์ด มันใช้ไม่ได้ มันต้องตั้งเวลา ท่านประธานท่านผู้ว่ามาสัก สามสี่ นาทีอย่าให้ตรงเวลา นะครับก็เลยเป็นไปตามที่ผู้การสั่งการไว้ แต่ผมพูดเล่นๆนะครับขอให้ท่านทั้งหลายมั่นใจเถอะครับว่า เรายังรักษา ความ สันติสุขเรายังรักษาความเป็นมาตรฐานว่าในสามจังหวัดเนี่ยเราดีกว่าที่อื่นเขา ทั้งหมดผมมั่นใจครับว่าท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้มีส่วนร่วมมีส่วนที่จะสนับสนุน นะครับในการที่ทำให้จังหวัดปัตตานีของเราสันติสุขได้อย่างแท้จริง ท่านผู้มีเกียรติครับผมได้ดูจากลำดับงานมาได้เห็นความสำเร็จของงานในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เป็นความร่วมมือของหลายฝ่ายนอกเหนือจากความคนที่เป็นศิษย์เก่า ในโต๊ะเราเนี่ยนะครับนินทากันอย่างมากมายครับ ถามว่าผมรู้จักโรงเรียนเดชะสมัยไหนผมบอกผมรู้จักตั้งแต่สมัยอาจารย์ลิ้มละออจงดี นะครับซึ่งก็ถ้าพูดมากไปกว่านี้เดี๋ยวเด็กรุ่นหลังจะรู้ว่าผมแก่ นะครับ ก็เรียนว่าก็ติดตามมาโดยตลอดครับแล้วก็เห็นถึงความมีชื่อเสียงของโรงเรียนเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็ผมก็บอกว่าก็น่าภูมิใจอีกเหมือนกันที่เมื่อผมพูดเมื่อครู่ว่าได้เห็นความความสามัคคีของบรรดาศิษย์เก่า ความเป็นศิษย์เก่าเนี่ยมันลาออกไม่ได้ ความเป็นศิษย์เก่านี่ลาออกไม่ได้เพราะงั้นความเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเดชะมีมาตรฐานของมันอยู่ เรามีหน้าที่ที่ในการรักษามัน นะครับ รักษาให้มันต่อเนื่อง รักษาให้มันคงไว้ซึ่งความมาตรฐานแล้วก็มีหน้าที่อีกเช่นกันในการเพิ่มพูน เกียรติยศและศักดิ์ศรีของการเป็นศิษย์เก่า ของโรงเรียนเดชะให้ มีชื่อเสียง ต่อไป ต้องขอขอบพระคุณขอชื่นชมในความสำเร็จของการจัดงานครั้งนี้ ขณะเดียวกันก็คงจะ ฝากกับเรียนไปยังท่านบรรดาศิษย์เก่าทั้งหลายครับว่าท่านจะเป็นผู้หนึ่ง ในการที่จะร่วมกันสร้างปัตตานี ให้สันติสุข ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเชิญทุกท่านร่วมร้องด้วยกันนะครับทุกท่านครับ
เดชะปัตตนะยานุกูล ที่นี้คือศูนย์แหล่งรวมใจมัน ผนึกศรัทธาสมัครและรักกัน พวกเรานั้นอยู่ชั้นมิตรจิตไมตรี ร่มธงเขียวเหลืองเรืองรอง ประดุจดังโซ่ทองของใจน้องพี่ สื่อสัมพันธ์น้ำใจมันมี สามัคคี ไม่มีวันคลาย แม้จากไป ใจยังรักมัน เชิดชูสถาบันมินาย ลูกเดชะจะสัญญาให้ไว้ มีใจกายเพื่อประดุงคุณธรรม เรียนเด่นเล่นดีมีวินัย คติเตือนใจมีค่าสูงล้ำชปนสถาบันชั้นนำเราจะจดจำชั่วลาฟ้ามาลาย
เอาเดี๋ยวทุกคนช่วยกันร้องหน่อยนะครับตามเด็กชายสำลิดนะครับ เอาช่วยกันด้วยเอา
เดชะปัตนะยานุกูล ที่นี้คือศูนย์แหล่งรวมใจมัน
เอาดังๆครับดังๆ
ศรัทธาสมัครและรักกัน
เอาตบมือด้วยตบมือด้วย
พวกเรานั้นอยู่ชั้นมิตรจิตไมตรี
เอา
ร่มธงเขียวเหลืองเรืองรอง
เอาดังกว่านี้อีกเอา
มาดุดังโซ่ทองของใจน้องพี่ สิ่งสำคัญน้ำใจมันมี สามัคคีไม่มีวันคลาย แม้จากไปใจยังรักมัน เชิดชูสถาบันมินาย ลูกเดชะจากสัญญาให้ไว้ ที่ใจกายเพื่อประดุงคุณธรรม เรียนเด่นเล่นดีมีวินัย
อย่าไม่ต้องดูเนื้อเลย
เตือนใจมีค่าสูงล้ำชปนสถาบันชั้นนำเราจะจดจำชั่วลาฟ้ามาลาย
สุดยอดสุดยอด
โอเคครับลงขวา ลงซ้ายลง
อะไรครับ